มะเหมี่ยวเป็นอะไรทำไมหน้าบูดจังวันเนี้ย
โมโหให้แฟนแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ อาบน้ำก็นานนานทำอะไรก็ช้าไปหมดบอกรีบไปทำงานก็ไม่รีบค่ะ
ก็เรื่องแค่นี้เองจะโมโหทำไม
ไม่ใช่แค่นี้เลยค่ะ พอหนูอาบน้ำเสร็จว่าจะออกมากินข้าวมันก็กินของหนูจนหมด เห็นไหมไม่ไม่มีความจะเป็นห่วงหนูสักนิด นี่หนูก็ยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าหิวจะตายแล้วเนี่ย
เขาก็อาจจะหิวอะไรก็เลยกินจนหมดเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกมะเหมี่ยว
เลิกงานมาก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนกลับบ้านมาตีหนึ่งตีสองถ้าวันไหนไม่ไปกินเหล้าก็กลับมานอนมาเล่นเกม ไม่คิดจะช่วยหนูทำงานบ้านเลยสักอย่างเลยค่ะเจ๊
เออมันก็จริงเนาะจะมาให้เราทำอยู่คนเดียวได้ยังไงก็ต้องช่วยกันสิ
ใช่ค่ะเจ๊ขนาดขนมลูกมันยังแย่งกินเลยค่ะ เจ๊ก็ดูเอาเลยค่ะว่ามันเป็นพ่อคนได้ยังไง แถมมันยังเจ้าชู้ด้วยนะคะเจ๊เห็นผู้หญิงไม่ได้ทำตาหวานใส่ตลอดหนูยังจับได้ด้วยว่ามันน่ะทักไปหาผู้หญิง
แบบนี้อย่ายอมเลยนะมะเหมี่ยว
หนูไม่ยอมแน่เลยค่ะ ครั้งนี้หนูจะไม่กลับไปหามันแน่นอนเลยค่ะ ต่อให้มันมางอนหนูก็จะไม่ใจอ่อน
มะเหมียว
นี่เหรอไอ้ผัวชั่วของมะเหมี่ยวกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่รัก
เลิกงานยัง กลับบ้านกันปะ
เลิกงานพอดีเลยค่ะที่รักปากลับบ้านกันที่รักอยากกินอะไร
จะกินลาบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเขาทำให้นะ
ไหนมันบอกมันเกลียดผัวมันไงวะ
โอ๊ยไม่ปวดท้องจังเลย พี่นิวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืมโอเค
นิวรถเข็นขวางทางทำไมไม่เอาไปเก็บ
อืมอันนี้รถเข็นของชมพู่ค่ะเจ๊
ของใครก็ช่างเธอก็รู้อยู่ว่ามันขวางทางเห็นอยู่เต็มสองตาว่ามันขวางทางยังยืนเฉยอยู่ได้เอาไปเก็บ
โอ๊ยหิวน้ำไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ขายดีจริงๆเลยเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไอ้นิวทำไมของวางเกะกะแบบนี้
เออนิวไม่รู้นะคะเจ๊อันนี้น่าจะชมพู่อะค่ะ
จากใครทำก็ช่างเธอก็เห็นอยู่ว่ามันเกะกะจะรอให้ลูกค้ามาเหยียบก่อนหรือไง
เออค่ะค่ะชมพู่เนี่ยทำอะไรไว้ก็ไม่เคยเก็บเลย
อุ๊ยทำไมพูดเอ้ยเปียกหมดเลยอะไรเนี่ยลมเสียทำไมพระเอกคนนี้หล่อจังเลยอะ
ไอ้อะไรเนี่ยน้ำน้ำอะไรเนี่ยฉันเกือบลื่นแล้วยายนิวแกเห็นไหมเนี่ยพื้นมันเปียก
เห็นค่ะ
เห็นแล้วทำไมไม่ไปเอาผ้ามาเช็ดจะยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมหรือจะรอให้ลูกค้าเล่นหัวแตกก่อน
ค่ะ
อ้าวมะเหมี่ยว
อ้าวชมพู่
เธอมาทำงานที่นี่เหรอ
ใช่เราทำได้สี่ห้าเดือนแล้ว
สมัยเรียนเป็นตั้งดาวโรงเรียนนึกว่าจะเรียนจบสูงๆทำงานดีกว่านี้
พอดีที่บ้านเราไม่ค่อยมีเงินน่ะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่เรียนต่อ
น่าเห็นใจจังเลยเนาะ
อืม แล้ววันนี้เธอมาซื้ออะไรล่ะ
มาซื้อของให้แม่น่ะ พอดีแม่จะจัดงานฉลองจบปโทของเรา
หรอดีใจด้วยนะ
ถ้าเธอว่างอ่ะ เธอก็ไปร่วมงานเราได้นะ เราก็ไม่อยากจัดหรอกแต่แม่เราอ่ะอยากประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าลูกสาวอ่ะจบปโท
แม่เธอก็คงจะดีใจเป็นธรรมดาแหละ
โอ้ยเราก็แค่จบปโทเองเราบอกแม่แล้วว่าอย่าเวอร์มาก สงสารคนที่เขาเรียนไม่จบ
เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะ เจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊
เจ๊คะเจ๊ เจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 มะเหมี่ยวบอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ยพร้อมนะสามสอง หนึ่ง
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
มิทีน
พี่มิทีน
โอ้ยบ่ายสองแล้วยังไม่กินข้าวเลยโอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจสิมะเหมี่ยว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะ ทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มี กินอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่พร
พี่พรอะไรนะ
อะไรนะ
ดูนี่ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไงนี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โห
โอ้
หืมเส้นเหนียวนุ่มมากรสชาติเข้มข้น
มะเหมี่ยวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่าพี่พรนี่ชอบกินหม่าล่า
เอาเอาเอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไงเราไม่มีน้ำร้อนเลย
เอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วยเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุงยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ฉีกซองออกก่อนถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อยวันนี้พี่พรมีไส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลยรับรองสุกทุกอย่างเติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีกและขั้นตอนสำคัญเทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อนเขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหนเห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคนเอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลยรอห้านาทีเปิดออกมาสุกทุกอย่างหืมน่ากินมาก
อืมดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลย หอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไงรู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน สาขาแล้ว
อืม อิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ
คุณแม่หนูอยากได้ครีมกันแดดค่ะ
เอากันแดดมิลเล่ไหมคะลูกตัวนี้กันแดดได้ดีนะ
แม่หนูอยากได้กันแดด
กันแดดตัวไหนอีกเนี่ย
กันแดดตัวนี้ไงบอกให้ซื้อให้ไม่ซื้อให้สักที
มันเปลืองเงินฉันดูสิฉันยังไม่เคยทาอะไรเลย
คุณแม่หนูขอซื้อสองซองนะคะ เอาไปเผื่อไว้
โอเคค่ะลูกไปไปดูฝั่งนู้นกัน
แม่หนูจะเอาหนูจะเอาเอาแค่ซองเดียวเองไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เอาเอาไปเก็บ อะไรกันนักหนาเปลืองตังค์วะ
แม่ Lip Love Potion
เอาวางไว้เดี๋ยวนี้มันแพง
โอ๊ย
คุณแม่หนูอยากได้น้ำหอมค่ะ
วันนี้หนูได้กันแดดแล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเอาน้ำหอมนะคะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่
นี่คุณเลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกถึงได้พูดเพราะจังเลย
เออ
ดูลูกแค่สิเอะอะโวยวายวันๆมีแต่แหกปากอะไรก็ไม่รู้
แม่สรุปจะซื้อให้ไหมเนี่ยแม่
ไม่ยากเลยค่ะแม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะคุณพี่ไปลูก
แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นคืออะไรอ่ะ
กินข้าวเหรอคะเจ๊
ข้อค่ะกินข้าวอยู่ค่ะหิวมากเลยเชิญนะคะ
เจ๊คะแนะนำแป้งคุมมันให้หน่อยค่ะ
ลูกค้าเลือกดูไปก่อนนะคะแถวนั้นแหละค่ะใช่หมดเลย
ไม่รู้ค่ะว่าตัวไหนแนะนำให้หน่อยค่ะ
โอ๊ย หิวจนไส้กิ่วแล้ว
คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
เจ๊คะเจ๊
คะอะไรคะ
ครีมสองตัวนี้มันวางสลับที่กันนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเจ๊มาจัดใหม่นะคะ
เจ๊คะเจ๊อันนี้มันเหลือแค่อันเดียวเจ๊ไม่เติมเหรอคะ
อ๋อเอาไว้ตรงนั้นแหละค่ะเดี๋ยวเจ๊มาเติม
อ๋อหนูกลัวเจ๊ไม่พอขายอะค่ะ
จะถามอะไรอีกไหมคะ
อ๋อไม่แล้วค่ะ
ค่ะงั้นก็เชิญเลือกตามสบายนะคะ
เจ๊คะ เออ <laughs>
ถามมาเลยค่ะจะถามอะไรถามมาได้เลย
ร้านนี้แหละเป็นร้านของแม่เพื่อนฉันสมัยเรียน
ใช่ป้าคนที่ใจดีจะดีไหมที่ชอบไปรับลูกอยู่โรงเรียนน่ะ
ใช่แกเพิ่งเปิดได้ไม่นานเดี๋ยวเราเข้าไปอุดหนุนแกกัน
ยายอ้ำ ฉันบอกเธอแล้วให้เช็ดฝุ่นดีๆอันนี้เอามาไว้ตรงนี้ทำไมฉันไม่ให้เอาไว้ตรงนี้
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บให้นะคะ
ต้องให้บอกบอกทุกวัน
คุณแม่สวัสดีค่ะ
อ้าวนิวลูกมาได้ยังไงลูก
พอดีหนูผ่านมาแถวนี้อะค่ะก็เลยแวะมาเยี่ยมได้ยินว่าคุณแม่เปิดร้านใหม่
จ้าลูกแม่เพิ่งเปิดร้านใหม่เดินชมกันก่อนนะตามสบายนะลูก
ค่ะ
แม่ค้าคะตัวนี้มีแบบหลอดไหมคะ
ยายอ้ำอยู่ไหนมารับลูกค้าเลยไปให้มาถามฉันได้ยังไงบอกกี่ครั้งแล้วไม่ให้ดูแลลูกค้า
คิดเงินค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
แม่ค้าลดได้ไหมคะ
ของซื้อของขายมาขอลดได้ยังไงถ้าฉันลดให้เธอฉันก็ขาดทุนนะสิกว่าฉันจะเก็บเงินมาซื้อของเปิดร้านได้แบบนี้นะมาขอลดราคากันได้ง่ายๆได้ยังไงบอกไว้ก่อนเลยนะไปซื้อของร้านไหนก็อย่าไปขอลดสุ่มสี่สุ่มห้ารู้ไหมกว่าเขาจะหาเงินมาซื้อได้น่ะ
เธอปกติป้าคนนี้ไม่ค่อยพูดไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิแต่ก่อนแกไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
จ่ายเงินมาถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องเอา
ค่ะค่ะค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
เสร็จ คู่ละยี่สิบบาทเหรอ เอาหมดแผงนี่แหละถูกดีคิดเงินค่ะ
อันนี้ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบทอนสองร้อยหกสิบนะคะ
หกคู่ ร้อยยี่สิบไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่นะคะอันนี้มันอันละยี่สิบนะคะไม่ใช่คู่ละยี่สิบ
แล้วพี่ติดแบบนี้ใครก็เข้าใจว่าคู่ละยี่สิบสิ
ต้องขอโทษด้วยนะคะพี่ติดแบบนี้พี่ก็เข้าใจอะค่ะนึกว่าลูกค้าจะเข้าใจเหมือนกัน
งั้นพี่ก็เข้าใจคนเดียวเลยค่ะเอาเงินหนูมาไม่เอาละ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, é que vem a bom. Menina, fica à vontade, entra e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vou começar. Gata me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, até o sol raiar. Gata me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, e hoje vai rolar.
แม่เสร็จยังหนูอยากกลับบ้านแล้ว
รอก่อนแม่เลือกน้ำหอมอยู่
แต่หนูขี้เกียจรอแล้วนะ
เบื่อก็ไปเลือกของอย่างอื่นรอไปอยากได้อะไรก็ไปเลือกเอา แม่ค้ามีน้ำหอมกลิ่นสไตล์หวานๆไหม อะไรเนี่ยของมะเหมียวหมดนี่เลยเหรอ
ก็หนูเบื่อหนูก็เลยเลือกของรอคิดเงินเลยค่ะพี่
คิดเงินเลยนะคะ
อย่าเพิ่งคิดค่ะซื้อเยอะขนาดนี้แม่จะเอาเงินที่ไหนจ่าย
ก็แม่บอกเองอยากได้อะไรก็ไปเลือกเอาสรุปแม่จะเอายังไงเนี่ย
เงินค่ะ
ขนาดนี้จะไปใช้ที่ไหนหมดเนี่ย
ของลูกค้าสอง
ตังก็ไม่มีจะ
พี่คิดเงิน
ร้อยสี่
จ่าย
เลยค่ะคิดเงินให้หนูก่อนค่ะ
ไม่ต้องคิดค่ะอันไหนไม่จำเป็นก็เอาออก
มันไม่จำเป็นตรงไหนอันนี้ก็มีแต่ของที่ต้องใช้
ของพี่เท่าไหร่คะ
เนี่ยตังก็ไม่มีจ่าย
เอ่อสองร้อยสี่สิบเก้า
จะ
พี่เท่าไหร่คะคิดเงินหมดนี่เลยค่ะ
น้องคะพี่ไม่เอาแล้วค่ะ
ก็แม่อยากกินอะไรได้อะไร
เยอะแยะเนี่ยเมื่อไหร่จะใช้หมดเงินก็มีจ่ายเขาใช้
เดี๋ยววันหลังพี่มาซื้อใหม่นะคะ
ก็มันมีแต่ของจำเป็นเท่านั้นแหละ
ไม่หมดหรอกก็มันเยอะเกินไปเนี่ยปีหน้าเขามาซื้ออีกใหม่เนี่ย
ก็แม่บอกว่าอยากได้อะไรก็เลือกซื้อเอาไง
หนูมีถุงเท้าขายไหม
มีค่ะด้านหลังเลยนะคะ
อันนี้มันยาวหรือสั้นเนี่ยไหนลองใส่ดูสิ โอ้ ทำไมยาวขนาดนี้เนี่ยสีขาวด้วยเดี๋ยวเปื้อนง่ายไม่เอา มีแบบสั้นๆไหมเนี่ยเอออันนี้น่าจะสั้นเออแบบนี้แหละพอดี ไหนดูสิมีลายอะไรมั่งโอ้ย มีแต่สีขาวๆใส่แป๊บเดียวก็เปื้อนจะไปดูร้านไหนอีกแล้วเนี่ย
เอ่อได้ไหมคะถุงเท้า
ยังไม่ถูกใจเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามาลองใส่